พฤติกรรมแปดข้อน่าสงสัยเร่งผลักดันกฎหมายกาสิโนอย่างผิดสังเกตทำพร้อมๆกันถึงสิบแห่ง ในขณะที่บ่อนการพนันมีอยู่เกลื่อนกลาดรอบประเทศ รองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตะบุตรอดีตรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โพสต์ข้อความระบุว่าเคยบอกไว้แล้วว่ารัฐบาลนี้จะผลักดันให้สถานบันเทิงครบวงจรหรือควรเรียกว่าสถานกาสิโนครบวงจรให้เกิดขึ้นเร็วที่สุดพ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่ถึงเดือนคณะรัฐมนตรีก็ให้ความเห็นชอบในหลักการต่อร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจรและกฎหมายลูกอีก ยี่สิบสี่ ฉบับไปแบบไม่อายใคร อย่างดีที่เรื่องสำคัญสำคัญเช่นนี้โดยปกติต้องมีความคิดเห็นจากหน่วยราชการต่างๆมาประกอบการพิจารณา และก็ยังดีที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาและสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมีข้อท้วงติงที่รัฐบาลควรต้องรับฟังแต่ลำพังสองหน่วยงานนี้ไม่มีทางต้านพรบฉบับนี้ไม่ให้เดินหน้าต่อไปได้อย่างแน่นอนผมไม่ใช่คนที่มีความคิดต่อต้านการตั้งสถานกาสิโนในประเทศไทยมาแต่ไหนแต่ไรเพราะแม้แต่ประเทศมาเลเซียซึ่งเป็นประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามก็ยังมีสถานกาสิโนและมีมานานแล้วประเทศอื่นๆในอาเซียนเช่นพม่ากัมพูชาลาวฟิลิปปินส์และสิงคโปร์เขาก็มีแต่เขามักจะตั้งอยู่ใกล้ๆชายแดนเพื่อดึงดูดนักพนันจากประเทศใกล้เคียงโดยเฉพาะประเทศไทยให้มาใช้บริการกาสิโนของมาเลเซียอยู่บนยอดเขาสูงในรัฐปะหังเดิมมีแต่โรงแรมกับกาสิโนแต่ปัจจุบันพัฒนาเป็นสถานบันเทิงครบวงจรเช่นเดียวกัน เห็นว่าสถานที่ตั้งของสถานกาสิโนของประเทศเหล่านี้มักจะไปอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีอะไรเป็นเครื่องดึงดูดนักท่องเที่ยวจึงทำให้เป็นการยิงปืนนัดเดียวด้วยนกสองตัวคือได้สถานกาสิโนและยังได้การพัฒนาสถานที่ที่ยังไม่เจริญและไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวให้เป็นเมืองท่องเที่ยวอีกด้วย ประเทศสิงคโปร์ซึ่งเป็นประเทศเล็กมีเนื้อที่น้อยกว่าจังหวัดภูเก็ตไม่มีมรดกทางวัฒนธรรมไม่มีธรรมชาติที่สวยงามแม้เป็นเกาะแต่หาดทรายก็ยังไม่มีเครื่องมือที่จะให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวมีเพียงสถานช้อปปิ้ง ดังนั้นจึงจำเป็นต้องสร้างสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นมาเองโดยมนุษย์แม้แต่หาดทรายก็ต้องสร้างเองประเทศสิงคโปร์ทั้งประเทศจึงเป็น man-made destination ด้วยความจำเป็นประกอบกับคนสิงคโปร์เป็นคนที่มีระเบียบวินัยสูงรายได้สูงและประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศที่บังคับใช้กฎหมายได้อย่างเฉียบขาด การสร้างสถานบันเทิงครบวงจรที่มีสถานคาสิโนเช่นมารีนาเบย์แซนด์จึงเป็นเรื่องที่ชอบด้วยเหตุผลเพราะไม่ต้องห่วงผลกระทบในด้านลบที่จะมีต่อสังคมมากนัก มาดูที่ประเทศไทยการพนันดูเหมือนจะอยู่ในสายเลือดของคนไทยจำนวนมากมาช้านานจนเป็นที่ล้อกันว่าแม้แต่เห็นรถวิ่งผ่านคนไทยก็ยังพนันทายเลขทะเบียนรถกันได้ในสนามกอล์ฟนักกอล์ฟสมัครเล่นแทบทุกคนก็จะพนันกันในสนามมีวิธีพนันแบบพลิกแพลงอย่างที่นักกอล์ฟประเทศอื่นๆคิดไม่ถึงเมื่อเพื่อนฝูงและคนคุ้นเคยไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันก็มักไม่พ้นตั้งวงเล่นไพ่กันบางครั้งติดลมกันจนถึงเช้า แม้การพนันในขณะนี้ยังผิดกฎหมายแต่ก็มีบ่อนการพนันเถื่อนอยู่แทบทุกจังหวัดบ่อนการพนันเถื่อนเหล่านี้คงอยู่ได้ก็เพราะการบังคับใช้กฎหมายที่หย่อนยานของเจ้าหน้าที่รัฐเนื่องจากเจ้าหน้าที่รัฐรับผลประโยชน์จากบ่อนบางครั้งเจ้าหน้าที่รัฐและนักการเมืองก็เป็นเจ้าของบ่อนเสียเองและด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันการพนันออนไลน์ก็เกิดขึ้นอย่างสะดวกและมีเป็นจำนวนมากอย่างไม่น่าเชื่อแม้จะเป็นข่าวว่ามีการจับเจ้าของเว็บพนันออนไลน์มาดำเนินคดีหลายรายแต่ก็ไม่มีทีท่าว่าการพนันออนไลน์จะหมดไปหรือแม้กระทั่งลดลงนี่เป็นเหตุผลที่รัฐบาลนำมาอ้างว่าการตั้งสถานกาสิโนครบวงจรเป็นการนำสิ่งที่อยู่ใต้ดินขึ้นมาบนดินซึ่งรวมถึงการทำให้การพนันออนไลน์ถูกกฎหมายด้วยเพื่อจะได้เก็บภาษีทำให้ประเทศมีรายได้มากขึ้นเศรษฐกิจจะดีขึ้นประชาชนจะมั่งมีขึ้นแต่ตามที่สภาพัฒน์ท้วงติ่งคือการพนันเป็นการทำให้เงินเปลี่ยนมือกันไปมาเท่านั้นไม่ได้มีผลผลิตเกิดขึ้นจึงไม่เป็นการทำให้ จี ดี พี โตขึ้นแต่อย่างใด และก็ไม่ทราบว่าจะทำให้ประชาชนมีรายได้มากขึ้นได้อย่างไร เพราะจำนวนการจ้างงานจากสถานบันเทิงครบวงจรรวมกันก็ไม่ได้มากสักเท่าไหร่การเก็บเงินค่าเข้าสำหรับคนไทย ห้าพัน บาทต่อครั้งน่าจะไม่ทำให้บ่อนการพนันผิดกฎหมายหมดไปได้กลับจะทำให้มีผู้หมดเนื้อหมดตัวเพราะการพนันมากขึ้นการก่ออาชญากรรมก็จะมีมากขึ้นเป็นเงาตามตัวขณะนี้มีเสียงคัดค้านต่อพรบสถานบันเทิงครบวงจรมากทุกทิศทุกทางส่วนใหญ่ที่คัดค้านไม่ใช่เพียงเพราะไม่ชอบการพนันแต่เป็นเพราะพฤติกรรมของรัฐบาลในเรื่องนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่น่าไว้วางใจดังนั้นหากจะทำให้คนส่วนใหญ่หยุดการคัดค้านรัฐบาลจะต้องมีคำตอบให้คำถามต่อไปนี้ให้เป็นที่น่าพอใจก่อน เพราะเหตุใดรัฐบาลจึงต้องออกกฎหมายพิเศษเป็นการเฉพาะสำหรับสถานบันเทิงครบวงจรในขณะที่สามารถแก้กฎหมายว่าด้วยการพนันเดิมที่มีมาตั้งแต่พอศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เพื่อเอื้อให้จัดตั้งสถานบันเทิงครบวงจรได้ดังเช่นที่มีการอนุญาตให้มีการพนันกันได้ในสนามมวยสนามม้าสนามชนไก่เป็นต้น สอง เพราะเหตุใดในพรบจึงกำหนดให้มีคณะกรรมการนโยบายซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานและคณะกรรมการบริหารสถานบันเทิงครบวงจรและจัดตั้งสำนักงานซึ่งเป็นนิติบุคคลแยกออกเป็นเอกเทศและดูเหมือนจะมีอำนาจในการออกใบอนุญาตจัดตั้งสถานบันเทิงครบวงจรด้วยเพราะเหตุใดจึงไม่ให้กระบวนการออกใบอนุญาตและกำกับดูแลสถานบันเทิงครบวงจรเป็นหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐที่มีอยู่แล้ว สาม แทนที่จะออกใบอนุญาตให้เอกชนเพราะเหตุใดจึงไม่จัดตั้งรัฐวิสาหกิจสถานบันเทิงครบวงจรโดยให้รัฐวิสาหกิจเป็นผู้ดำเนินการเพื่อป้องกันไม่ให้มีการทุจริตคอร์รัปชันในการออกใบอนุญาตจัดตั้ง สี่ เพราะเหตุใดจึงให้จัดตั้งสถานบันเทิงครบวงจรถึงสิบแห่งทั่วภูมิภาคพร้อมๆกันแทนที่จะเริ่มด้วยการจัดตั้งเพียงแห่งเดียวเพื่อเป็นการนำร่องก่อนเช่นนี้จะไม่เป็นการทำให้มีสถานที่ฟอกเงินและซ่องสุมการกระทำผิดกฎหมายเพิ่มขึ้นทั่วประเทศหรือ ห้า เพราะเหตุใดจึงไม่เลือกสถานที่ตั้งในเมืองรองที่ยังไม่เจริญ แต่ไปเลือกสถานที่ตั้งในเมืองใหญ่ที่มีสถานบันเทิงอื่นๆ นอกจากบ่อนกาสิโนครบอยู่แล้ว ซึ่งเป็นการซ้ำซ้อนและอาจทำให้สถานบันเทิงที่มีอยู่แล้วต้องเลิกกิจการไป หก เพราะเหตุใดจึงไม่มีการศึกษาโดยละเอียดว่าการจัดตั้งสถานบันเทิงหรือสถานกาสิโนครบวงจร ว่าจะทำให้บ่อนกาสิโนเถื่อนที่มีอยู่ทั่วไปต้องหมดไป หรือลดลงอย่างมีนัยสำคัญหรือไม่ เจ็ด เพราะเหตุใดจะไม่มีการศึกษาก่อนร่างพรบว่าบ่อนกาสิโนครบวงจรจะมีผลกระทบทางลบต่อสังคมมากจนไม่คุ้มค่าหรือไม่ เพราะการศึกษาของกรรมาธิการดูจะละเลยเรื่องผลเสียดังกล่าวไป แปด เพราะเหตุใดจึงกล้าออกกฎหมายลูกอย่างมีเงื่อนงำและไม่มีปี่มีขลุ่ยให้การพนันออนไลน์เป็นธุรกิจถูกกฎหมาย ซึ่งเป็นการขับเคลื่อนที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดผลเสียต่อสังคมอย่างใหญ่หลวงมากขึ้นไปอีก เพราะการคุยโวว่าจะสามารถติดตามพฤติกรรมผู้เล่นได้อย่างใกล้ชิด เป็นเรื่องที่เชื่อได้ยากอย่างยิ่ง พฤติกรรมทั้ง แปด ข้อทำให้น่าสงสัยว่าการรีบผลักดันเรื่องสถานบันเทิงครบวงจรอย่างผิดสังเกต และจะทำพร้อมๆกันถึง สิบ แห่ง ในขณะที่บ่อนการพนันมีอยู่เกลื่อนกลาดรอบประเทศ และกำลังอยู่ระหว่างขาลงเนื่องจากการแข่งขันสูงและดูท่าทีแล้ว การตัดสินใจว่าใครจะได้เป็นผู้ประกอบการ ก็คงไม่ได้ใช้การประมูลว่าใครให้ผลประโยชน์แก่รัฐมากกว่ากัน แต่ใช้วิธีออกใบอนุญาต โดยผลประโยชน์ที่จะต้องให้แก่รัฐกำหนดไว้ล่วงหน้า เช่นนี้แปลว่าได้มีการกำหนดตัวผู้ที่จะได้รับอนุญาตไว้ล่วงหน้าแล้วหรือไม่ ด้วยเหตุข้างต้นการผลักดันสถานบันเทิง หรือสถานกาสิโนครบวงจร จึงน่าจะไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของชาติอย่างแท้จริง แต่มีผลประโยชน์ของบุคคลและของพรรคการเมืองเกี่ยวข้องอยู่ด้วย จึงได้รีบเร่งกันอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ประหนึ่งจะกลัวว่าจะพ้นจากอำนาจก่อนได้ทำ ทำให้พลาดโอกาสที่จะได้ประโยชน์ก้อนโต ที่จะเป็นกำลังสำคัญในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อใดก็ได้ ไม่ทราบว่าพรรคร่วมรัฐบาลแต่ละพรรคคิดอย่างไร เห็นดีเห็นงามด้วยทุกประการ หรือจำใจต้องปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปก่อน ก็คาดว่าคงมีทั้งสองแบบ หากรัฐบาลตอบคำถามทั้งแปดข้อนี้ไม่ได้ และยังเดินหน้าพรบสถานบันเทิงครบวงจร และกฎหมายลูกอีก ยี่สิบสี่ ฉบับ และยังผลักดัน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ต่อไปโดยไม่ฟังใคร ไม่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าจะต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาหรือไม่ จุดจบของรัฐบาลชุดนี้จะมาถึงอีกไม่นาน